คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับกับสูตรวิ่งบนสูตร2นะครับก่อนอื่นสิ่งใดเลยกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขกับสูตรต่างๆนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1พฤศจิกายน62 1พฤศจิกายน62สถิติเข้าต่อเนื่องครับจาก48เป็น49งวดครับขออนุญาตเป็นตัวเลขครับเป็น49งวดมีสะดุดเล็กน้อยอยู่1งวดเท่านั้นนะครับก็ล่าสุดเข้านะครับคือ49งวดนะครับก่อนอื่นสิ่งใดเลยเราก็มาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันนะครับ ว่ามันคำนวณกันยังไงนะ
ยาวเกินไปนะครับ ให้เห็นถึงการเดินคร่าวๆนะครับ1พฤศจิกายนเรามาดู1พฤศจิกายน63นะครับเราใช้ในส่วนของหลักพันบวกหลักร้อยบวก10ครับพันบวกร้อยบวก10ครับ6บวก10เป็น10 10บวก0ได้10ได้ไปรวมเป็น10ใช่ไหมใส่0ใส่0 0บวก7ได้7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก5คงที่เป็น13ใส่3 3คูณ7เท่ากับ21ใส่1 1คูณ9ได้9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2ได้783 192 783 192ครับเรามาดู783192นะครับเลข1เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16พฤศจิกายน63คำนวณเด่นบนออกมาได้127 914 127914ครับเลข9เข้ามาหลักร้อยหลัก10นะครับเลข4เข้ามาหลักหน่วยครับ1ธันวาคม63คำนวณเด่นบนออกมาได้คำนวณวิ่งบนออกมาได้561736 561736ครับลองดู561736 561736เลข3เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16ธันวาคม63คำนวณ16ธันวาคม63คำนวณเด่นบนออกมาได้127914 127914ครับลองดู
12791 127914 นะครับ เลข 2 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 894 825 894 825 ครับลองดู 894825 ครับ เลข 9 ครับ เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 5 เข้ามาด้วยการมาเข้ามา 2 ตัว 2 ตัวบนครับ 17 มกราคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 349 370 349 370 ครับลองดู 349 370 นะครับ 349 370 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เข้ามาครบนี่ 307 นะครับรางวัลที่ 1 16 กุมภาพันธ์ 64 ครับ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 238 647 238 647 ครับลองดู 238647 นะ 238647 ครับ เลข 6 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเด่นวิ่งบนออกมาได้ 783 192 783 192 ครับ เลข 3 กับเลข 8 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 016 016 281 016 281 ครับ 016 281 เลข 2 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 16 มีนาคม 6 16 มีนาคม 62 คำนวณ16 มีนาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 349 370 349 370 349 370 349 370 นะครับ เลข 7 กับเลข 0 วิ่งเข้ามา 2 ตัวบนนะครับ เข้ามา 2 ตัวบนบ่อยแฮะ 1 เมษายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 894 825 894 825 894825 นะครับ เลข 8 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเด่นบนคำนวณวิ่งบนออกมาได้ 238 647 238647 ครับลองดู 238647 ครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เข้ามาครบนี่ครับ 272 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 783 192 783 192 ครับลองดู 783192 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 เข้ามาหลักหน่วยครับ เข้ามา 2 ตัวบนอีกแล้วครับท่าน 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเด่นวิ่งบนออกมาได้ 349 370 349 370 เลข 9 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 นะครับ ต่อมา 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 561736 56 561736 นะครับเราดู 561736 นะครับ เลข 6 กับเลข 1 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 238647 238647 ครับลองดู 238647 238647 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 672469 672469 ครับ 672469 นะครับ เลข 2 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 238647 238647 ครับลองดู 238647 ครับ เลข 6 เลข 10 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 912 910 2 1 2 8 6 9 นะครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 8 ปะ 8 ปะ 8 8 บวก 7 คงที่ครับ เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 6 บวก 6 6 บวก 5 เป็น 11 ใส่ 1 1 คูณ 7 ได้ 7 7 คูณ 9 9 7 63 ใส่ 3 3 บวก 3 คงที่เป็น 6 ได้ 5 6 5 6 1 7 3 6 5 6 1 7 3 6 นะ เรามาดู 5617 561736 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 5 เข้ามาหลัก 10 ครับ 16 สิงหาคม 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 561736 561736 ครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยเข้ามา 2 ตัวบนอีกแล้วครับท่าน 16 กันยายน 64 ครับ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 238647 238647 ครับ 238647 เลข 3 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 ครับ คำนวณเงินบนออกมาได้ 905558 90558 รู้สึกจะเป็นหลุดเป็นครั้งที่ 2 นะหลุดเป็นครั้งที่ 1 นะครับ ที่ว่ามันหลุด 1 ครั้งนะครับหลุดครั้งนี้นะครับ หลุดครั้งที่ 1 ต่อมาครับเรามาดูนะครับ 1 ตุลาคม 64 1 ตุลาคม 64 ครับ คำนวณในบนออกมาได้ 3 4 9 3 7 2 3 4 9 372 349 372ครับเรามาดูนะครับ เลข3เลข7เลข2เข้ามาครบเลยเห็นไหม372เห็นไหมต่อมา16ตุลาคม64คำนวณเด่นคำนวณวิ่งบนสูตร2 16ตุลาคม62คำนวณ16ตุลาคม64คำนวณวิ่งบนสูตร2ได้349 370 349 370ครับเลข3เลข0เข้ามาหลักร้อยเลข3เข้ามาหลัก10เลข7เข้ามาหลักหน่วยเข้ามาครบ3ตัวเลยครับ037 1พฤศจิกายน64 1พฤศจิกายน64ครับออกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลัก10ครับ4บวก5บวก0บวก3เป็น8 8บวก7เป็น15ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก5เป็น11ใส่1 1คูณ7ได้7 7คูณ9 9 7 63ใส่3 3บวก3 6คงที่เป็น6ได้5 6 1 7 3 6 5 6 1 7 3 6ครับ16พฤศจิกายน64ออก0 3 2 7 6 1 2 ตัว57นะครับ5 6 1 7 5 6 1 2 ตัว7 5 6 1 7 3 6นะครับเลข7เข้ามาหลักร้อยนะครับเลข6เข้ามาหลัก10เลข1เข้ามาหลักหน่วยเข้ามาครบ3ตัวเลยครับ16พฤศจิกายน64ล่ะเรามาดูซิช่วยกันดูนะครับ2บวก7เป็น9 9บวก6เป็น15ได้ประรวม15นะได้เท่ากันไหมช่วยดูด้วยนะครับ15บวก7คงที่15บวก7คงที่เป็น22ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก5คงที่เป็น8 8คูณ7 8 7 6 8 7 50 8 7 56ป่ะ8 7 56ใส่6 6คูณ9 9 9 7 6 9 9 6 9 6 54ป่ะใส่4 4บวก3คงที่เป็น7โอเคได้2 3 8 6 4 7 2 3 8 6 4 7 16พฤศจิกายน64คำนวณวิ่งบนได้2 3 8 6 4 7 2 3 8 6 4 7นะเรามาดู1ธันวาคมออกอะไร1ธันวาคม64ออก0 7 7 2 5 8 2ตัวออก82เลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข8วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1เข้ามา2ตำแหน่งเลยเห็นไหมครับ2และ8นะครับต่อเนื่องนะตั้งแต่ปี62แล้วนะครับเรามาดู1ธันวาคมมา7บวก2 7 8เป็น9 9บวก5เป็น14ได้ผลรวม14อ่ะทดไว้ก่อน14นะ คำนวณไปด้วยกันนะ 14 บวก 7 เป็น 14 บวก 7 เป็น เดี๋ยวดินสอสีก่อน 14 บวก 7 เป็น 21 เศษ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 2 บวก 5 คงที่เป็น 7 7 คูณ 7 7 7 7 7 49 7 7 49 7 7 49 ใส่ 9 9 คูณ 9 9 9 81 ป่ะ คูณสิ 81 ใส่ 1 1 บวก 3 เป็น 4 ได้ 127914 1 ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งบนได้ 1279 1 127914 127914 นะครับ เรามาดู 16 ธันวาคมออก 639 235 2ตัวล่างออก 83 นะครับ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับ 16 ธันวาคม 64 เรามาดู 639 235 2ตัวล่าง 83 นะครับ 9 บวก 2 9 บวก 2 เป็น 11 11 บวก 3 เป็น 14 14 ครับ เรามาดูนะ สักครู่ครับ 14 บวก 7 เป็น 21 ปะ 14 บวก 7 เป็น 21 เศษ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 2 บวก 5 คงที่เป็น 7 7 คูณ 7 7 7 49 ใส่ 9 9 บวก 9 เป็น 18 ใส่ 8 8 บวก 3 คงที่ 8 9 41 ใส่ 1 ได้ 127 ได้ 1279 127981 16 ธันวาคม 64 คำนวณเลขวิ่งได้ 1 2 1 2 7 9 8 1 1 2 7 9 8 1 ครับ เรามาดู 30 ธันวาคมครับ ออก 819 068 2 ตัวล่างออก 36 ครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 30 ธันวาคม 64 นะครับ ออก 819 068 2 ตัวล่าง 36 ครับ 9 บวก 0 บวก 6 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น คำนวณพร้อมไปกับผมด้วยนะครับ 15 ไหม 15 15 บวก 7 ครับ 15 บวก 7 เป็น 22 ใส่ 2 2บวก1เป็น3 3บวก5คงที่เป็น8 8คูณ7 8 7 56ป่ะ ใส่6 6บวก9เป็น6เป็น15 5บวก3คงที่เป็น8ได้2 3 8 6 5 8ครับ นี่เป็นสูตรของวิ่งบนสูตร2นะครับ เข้าตั้งแต่1พฤศจิกายน62 ปี62นะ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับสถิติ49งวดครับมีสะดุดเพียงกระติ๊ดเดียวแค่1งวดเท่านั้นนะครับใช้ในการเทียบเลขได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ลง Facebook ตนเองด้วยนะครับจะได้ดูว่าในสูตรไลค์เราดูแล้วแล้วก็แชร์ลง Facebook ตนเองจะเป็นการเช็คไปในตัวนะครับ รู้ก่อน หน่วยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ